คุณก็จะเห็นนะครับว่าตั้งแต่ปี 2564 65 66 67 เนี่ยกระแสของการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายแล้วก็กระแสของการนะครับล้มล้างการปกครองเนี่ยก็จะมีอยู่เนื่องๆเนืองๆนะซึ่งเป็นเรื่องที่ เกี่ยวพันกันและก็ตรงกับสิ่งที่ผมทายไว้เป็นเรื่องที่บอกและเตือนอยู่เสมอเป็นเรื่องความกังวลใจของผมมาตลอดระยะเวลากว่า4 ปีนะครับเช่นเดียวกันพอมาแตะเรื่องการเมืองคุณจะเห็นนะครับว่าการเมืองเป็นเรื่องที่ วุ่นวายและก็ชิงไหวชิงพริบและก็เกิดความรุนแรงในเรื่องของการแย่งชิงผลประโยชน์การคอร์รัปชันและก็การไม่เห็นคุณค่าของประชาชนที่กำลังเดือดเนื้อร้อนใจนะครับในเรื่องของการกินการอยู่ปากท้องที่ทุกวันนี้มีความย่ำแย่มาก มันจะไปสอดคล้องคล้ายๆกับสมัยรัชกาลที่ 7 ต่อรัชกาลที่ 8 นะครับซึ่งตอนนั้นเกิดสงครามโลกครั้งที่ 2 พอดีครับ เป็นสงครามนะครับ ที่เรียกว่าเป็นสงครามมหาเอเชียบูรพาซึ่งไทยเองนะครับก็ได้เข้าร่วมกับฝ่ายอักษะนะครับกับญี่ปุ่นนะครับร่วมรบด้วยนะแต่บังเอิญไทยโชคดีที่มี นะครับกลุ่มคนไทยที่นะครับตั้งเป็นเสรีไทยขึ้นมานะครับแล้วก็ต้องบอกว่ามีบุญบารมีของพระมหากษัตริย์นะครับแล้วก็พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระแก้วมรกตพระเสื้อเมืองทรงเมืองศาลหลักเมืองตลอดจนเทพพรหมเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านคุ้มครองเมืองไทยให้รอดพ้นปลอดภัยจากสงครามโลกครั้งที่2และก็รอดพ้นจากการเป็นเมืองขึ้นนะครับไม่ตกเป็น นะครับขี้ข้าของประเทศใดได้เอกราชมาในปีในหลังจากสงครามโลกครั้งที่2เสร็จสิ้น แต่คุณจะสังเกตนะครับ ในช่วงรัชกาลที่ 7 ต่อรัชกาลที่8เนี่ยจะรู้เลยว่า เศรษฐกิจแย่มากในเมืองไทยตอนสมัยนั้นการเมืองนี่วุ่นวายแบ่งฝักแบ่งฝ่ายแล้วก็เกิดการแย่งชิงนะครับอำนาจกันทั้งฝ่ายประชาชนแล้วก็ฝ่ายผู้ปกครอง ในชั้นสูง เนี่ยก็จะเห็นอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นเหตุการณ์เหล่านี้มันจะกลับมาเกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2564 65 66 67 68 ซึ่งถือว่าเป็นช่วงที่รุนแรงพอสมควร วันนี้เราเจอสิ่งที่ชัดเจนมากที่สุดครับ คือสงครามใหญ่ที่เกิดขึ้นในต่างประเทศซึ่งก็จะเป็นจุดชนวนของสงครามโลกครั้งที่ 3 ซึ่งตอนนี้คุณจะเริ่มเห็นพิษเศรษฐกิจที่มันลามมาจากต่างประเทศจนถึงประเทศไทย จากสภาวะสงครามใหญ่ที่เกิดขึ้นในฝั่งของยุโรปนะฮะแล้วก็ฝั่งของตะวันออกกลาง เป็นเรื่องที่น่าห่วงนะครับเป็นเรื่องที่น่าห่วงมากเพราะผมเองพูดเรื่องนี้มาตลอดเวลาโดยเฉพาะต้นปีที่ผ่านปลายปีที่ผ่านมา 2566 เนี่ยผมทายเรื่องนี้ตั้งแต่วันที่ 19 พฤศจิกายน 2566 ตอนที่ช่วงที่ผมบวชอยู่ผมเขียนคำทำนายไว้ซึ่งมีหลักฐานชัดเจนโดยเฉพาะนะครับเรื่องของการไฟไหม้เรื่องของสงครามใหญ่การลอบสังหารผู้นำต่างประเทศอันนี้ผมพูดไว้ชัดเจนเลย แต่การลอบสังหารที่เกิดขึ้นของประธานาธิบดีการชิงแข่งขันกันของประธานาธิบดีของสหรัฐเนี่ยที่โดนัลด์ทรัมป์ท่านโดนยิงเนี่ย ผมว่ายังไม่ใช่อะ มันจะมีเหตุการณ์ใหญ่กว่านี้อีกนะที่จะเป็นการจุดชนวนทำให้เกิดสงครามระหว่างประเทศขึ้นอีกถ้ามีผู้นำระดับประเทศหรือผู้นำระดับโลกเนี่ย ถูกลอบสังหารจนเสียชีวิตเดี๋ยวคุณต้องคอยดูครับเดี๋ยวคุณคอยดูนะเรื่องนี้ผมขอให้ทุกคนเป็นพยานนะว่าผมพยากรณ์ไว้ ว่าจะมีการลอบสังหารผู้นำระดับโลกที่ทำให้เกิดการเสียชีวิตหรือ ไม่งั้นก็จะมีเหตุการณ์หนึ่งคือผู้นำระดับประเทศหรือระดับโลกเนี่ยเสียชีวิตกระทันหัน ด้วยโรคชราหรือโรคภัยไข้เจ็บที่ เกิดจากสุขภาพไม่ดีอันนี้ก็เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะ ย้ำนะครับถ้ามีผู้นำระดับโลกผู้นำระดับประเทศนะครับใดก็ตามที่มีอำนาจปกครองสูงสุดแล้วเสียชีวิตนะครับในปีนี้นะฮะผมนับตั้งแต่วันนี้จนถึงเดือนเมษาปีหน้าเพราะดวงเมืองยังแรงดวงประเทศยังแรงอยู่ดวงโลกยังแรงอยู่นะครับถ้ามีเหตุการณ์อย่างนั้นจริงๆก็ต้องบอกว่าสงครามใหญ่อาจจะเกิดขึ้นอย่างรุนแรงและระบาดไปทั่วโลกฉะนั้นก็ต้องระวัง